อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแหละเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ตนของตนพึ่งตนกมลชื่น พึ่งคนอื่นนั้นยากลำบากแท้ ก็ผู้ใดใครเล่าเขาจะแล จงพึ่งแต่ตนเถิดประเสริฐดี เมื่อฝึกฝนตนมั่นเป็นอันถึงได้ที่พึ่งสูงส่งดำรงศรีจะหวังพึ่งผู้ใดทำไมมีที่พึ่งดีเป็นหนึ่งคือพึ่งตน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด เป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรเป็นพิธีกรผู้ช่วยด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดนะครับเป็นพิธีกร มาโดยตลอด ต้องขอขอบพระคุณแฟนรายการที่ดูรายการของอาจารย์ยอดผ่านช่องทางของอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร วันนี้โชคดีเพราะว่าผมมาทำบุญนะครับมาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับพิธีพราหมณ์ ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดและอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทรพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ